สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนเศษแล้วนะครับ อ่า ก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของที่อยู่ที่ภูเก็ตนะครับ เราก็มีอะไรมาให้ดูเล็กน้อยนะครับ ก็ไปดูสิ่งที่ไอ้เมฆมันนั่งตอนนี้นะครับ ว่ามันทำอะไรอยู่นะครับ
พ่อมึงเหรอ
นะครับ ตอนนี้มันก็ได้เข้าไปในห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เหยียบอีกสิวะ เราก็แค่ต้องทำสิ่งที่มันสมควรจะทำกันครับอ้าว แปดบาทครับ
There's one they fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
เฮียเฮ้ยมันมีการฟันรู้ได้ไม่อย่างเอาอ่ะสัสเออก็เออก็เป็นอะไรที่ฮามากนะครับ แล้วก็ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับ เราไปต่อที่กองขยะต่อดีกว่า
เออคลิปนี้จะโดนแบนนะครับ เพราะว่าใส่ไข่ในกล้องแล้ว
อ่า เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เกี่ยวครับคุณโดนแบนแน่
อ่าแต่ว่าหลังจากจบคลิปนี้ <laughs> รู้อย่างเดียวครับ อาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่นะครับ แต่ก็หมดสภาพไปแล้วครับคนหนึ่งก็สำหรับคืนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ได้แต่นั่งต้มมาม่ากินกันนะครับ ก็ลาไปก่อนครับ